ก้อนอะตอนนั้นเท่าไหร่
8 เซนค่ะ
8 เซนนี่ถือว่าใหญ่นะฮะ
ใช่อยู่ที่
ใหญ่ถ้าใหญ่กว่าใหญ่ตอนนี้คุณผู้ชมนึกถึงกำปั้นแล้วกันนะฮะกำปั้นนี่ก็ประมาณ6 เซน8 เซนใหญ่กว่ากำปั้นเนี่ย
ปากมดลูกอะค่ะ ปากช่องคลอด 8 เซนตอนนั้นก็คือตก
ตอนนี้ผ่าออกยัง
ไม่ได้ผ่าค่ะ เพราะว่าขึ้นเป็นในระยะที่ 3 ปลายๆแล้ว เหมือนณตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยว่า 3 ไปสะกิดต่อมน้ำเหลือง คุณหมอก็เลยต้องเป็นในส่วนของรักษาด้วยฝังแร่
หรือเปล่าโอเคใช่ครับฝังแรกครับฝังแรกคีโม
คีโม แล้วก็ฉายแสง แต่อันดับแรกคือต้องฉายแสงก่อน เพราะว่าเลือดมันไหลไม่หยุด คือวันที่รู้อะค่ะ คือ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ทุกอย่างอยู่ใน memory หมดเลยนะทุกอย่างมีความจำมีแบบ
ใช่คือ มัน
ฉันอยู่กับแฟนอยู่ความรักลูกวันที่เท่านี้เท่านี้ทุกเวลาทุกช่วงเวลาเธอเป็นคนที่มีความอ่อนไหวเรื่องระยะเวลามากเลยนะ
<laughs> <chuckles> ใช่ เพราะว่าวันที่รู้ว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่ 3 คือวันวาเลนไทน์ค่ะ
แล้วแฟนเราให้กำลังใจไงบ้าง
วันนั้นแฟนก็ซื้อดอกไม้ช่อใหญ่มาให้มากค่ะ ช่อใหญ่เลยค่ะ เดินเปิดประตูเข้ามา แล้วก็ เหมือน ร้องไห้กันอยู่2คนอะไรเงี้ย เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าจะได้กลับบ้านไปหาลูก แต่หมอบอกว่าเดี๋ยวก่อน อยู่ฉลองวันวาเลนไทน์ที่โรงพยาบาลก่อน ทุกอย่างเหมือนกับว่าไม่เป็นไรเป็นได้ก็หายได้ มันคือประโยคที่ ไม่เป็นไร เราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว